แน่นอนว่าท่านใดที่วันนี้กำลัง enjoy กับการเก็บภาพบรรยากาศต่างๆนะคะ ทั้งวิดีโอและภาพนิ่งนะคะในงานของเราวันนี้เรียนเชิญทุกท่านด้านในได้เลยนะคะ ตอนนี้ Flex Cinema ของเราเปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ รวมไปถึงเครื่องดื่มของว่างต่างๆนะคะ ไว้คอยต้อนรับทุกท่านนะคะ ตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านภายในงานของเราได้เลยนะคะ อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้างานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ใกล้ถึงเวลากันแล้วนะคะ
บายมาก
วิถีเน็ตไอ
เน็ตไอดอล ก็ฝากหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะในฐานะสาวกซัมซุง
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็ตัวนี้ก็คือว่าจริงๆสำหรับคนที่ยัง ไม่เคยใช้นะคะ ก็อยากจะชวนมา join the Flip Side นะคะ ก็มาอยู่ทีม Flip ด้วยกันค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่เคยใช้ Flip มาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะรู้อยู่แล้วแหละถึง คุณสมบัติถึงความกระทัดรัดถึงความ ตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์เลยนะแต่ว่าตัวนี้นี่ก็คือยัง เรียกว่าพัฒนาจากตัวเก่าไปอีก อยากจะสังเกตเห็นได้ว่าแบบเมื่อก่อนเนี่ยแบบตรงเนี้ยรอยพับตรงเนี้ยมันจะมีความเป็นแบบเป๋าตุงนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบ สนิทแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าจอที่แบบว่าใหญ่ขึ้นสะใจ
น่าจะพับได้ไม่มีปัญหา
พับไม่มีปัญหาว่าก็คือใช้มาตั้งแต่ Flip แรกก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการพับเลย
อืม
ค่ะ
โอเค
พี่ชมถามเรื่องหนังหน่อยค่ะหนังพุ่งสู่100 ล้านแล้วตอนนี้
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจแหละดีใจอะค่ะ เพราะว่าก็ ส่วนตัวก็รู้สึกว่า มีความสุขตอนที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้าแบบไอ้ energy ตรงเนี้ยหรือว่า message หรือว่าไอ้มวล อารมณ์ความสุขซึ้งตรงเนี้ยมันสามารถถ่ายทอดมันไป touch คนดูได้อะไรเงี้ยเราก็ดีใจดีใจกับทีมงานทุกคนดีใจกับพี่มุกอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นว่าล่าสุดมีคุณสามี พาน้อง
เหมาลง
พาน้องๆในบริษัทไปดูด้วยพี่น็อตยังไงคุณแม่
อ๋อ อาจไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็คือพาพนักงานไปชม
ใช่
สามีสาย support เลย
ค่ะ
เขาดูแล้วเขามีแบบว่าแอบมาแบบว่าเขาเมาอะไรอย่างงี้ไหมแม่ว่า
จริงๆคือไปดูด้วยกันตั้งแต่รอบสื่ออยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้รอบที่เท่าไหร่คะพี่
ก็
พี่น็อตดูรอบที่เท่าไหร่แล้วแม่
พี่ดูกี่รอบแล้วคะ
แกดูรอบเดียวก็ดูรอบเดียวค่ะชมก็เพิ่งได้ดูสองรอบเองอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
แฟนๆก็คือชมว่าแบบว่าโอ๊ยพ่อก็คือความพ่อน่ารักมาก
ค่ะก็ต้องนิดนึงมา
มีอีกไหมคะ
มีอีกไหมเดี๋ยวดูสถานการณ์ดีกว่า
อ่า
ตอนนี้ก็คือเหมาโรงกึ่งๆเนาะแม่เนาะ
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าไปชมกันเยอะเรียกว่าไปชมกันเยอะ
เรียกว่ายาว
ค่ะ
เรียกว่าพาหลายๆคนมาให้กำลังใจแม่ให้กำลังใจหนังไทยด้วย
ถูกต้อง ใช่ค่ะใช่
อย่างหลายคนดูเรื่องนี้ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ครอบครัวมันแบบว่าแน่นแฟ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแม่
คือ ชมว่าจริงๆก็ message แล้วก็เรื่องที่แบบสิ่งที่แบบตัวพี่บูมร่วมกับอะไรเงี้ยก็อยากจะส่งต่อก็คือว่าเหมือนอยากให้ทุกคนดูแลความรักของตัวเอง ให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยถ้า มีความรักดีๆแล้วก็ รักษามันหน่อยอะไรเงี้ยดูแลกันดีๆ
สองคนตอนนี้คือทางเริ่มชัดเจนหรือยังคะว่าแบบคนนี้ชอบกีฬาคนนี้ชอบ
ชอบอะไร
artist คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแม่
เอาจริงๆชมว่าตอนนี้คือให้ทำแบบหลากหลายมากยังไม่ได้ว่าแบบยังไม่ได้เจาะจงว่าจะให้เขามุ่งไปทางไหนอะไรเงี้ยคือยิ่งช่วงเนี้ยแบบปิดเทอมอ่ะกิจกรรมคือให้ทำทุกอย่าง กีฬาให้เล่นหลากหลายอะไรเงี้ย เต้น
เต้นด้วย
ดนตรี ภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษเลข
เรียนหมด
ว่ายน้ำต่อยมวยเทควันโดฟุตบอลอะไรเงี้ยคือให้ทำ
ตารางกิจกรรมแน่น
ทุกอย่างใช่ก็คือแล้วก็จะถามเขาว่า
ชอบไหม
อยากทำอะไรอยากทำอะไรแล้วอย่างที่โรงเรียนเขาเองเนี่ยเวลาเปิดเทอมเขาก็มีกิจกรรมให้เลือกมีแบบอะไรเยอะแยะก็คือด้วยวัยชมว่าเขาต้อง explore ก่อนตอนนี้มันเราก็ยังไม่รู้หรอกว่า
ชอบอะไร
จะชอบอะไรแต่ว่า เราก็ถือว่าให้โอกาสเขาที่แบบได้ลองหลายๆอย่าง
แล้วพอเขาไปเรียนหลายๆอย่างเขาพอไปเรียนหลายๆอย่างเขาบอกไหมคะว่าเขาชอบแบบไหนชอบอะไร
แต่เขาก็ยินดีใช่ไหม
บางทีก็แล้วแต่อารมณ์เขาแต่ว่ามันก็อาจจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่า ยูจะชอบเลขยูจะชอบเลขแต่พี่สายเขาจะชอบเรียนภาษา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า
ใครเป็นทางไหน
ใครจะแบบว่าถนัดทางไหนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบเรียนก็มันจะไม่ได้เรียนตรงๆแต่มันจะสอดแทรกกิจกรรมสอดแทรกแบบอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะไปถูกใจวิธีของครูอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว แต่ก็เรียกว่าแม่ไม่บังคับ
ไม่บังคับ
เอาที่ลูกชอบ
ใช่
เหมือนแม่ก็ค่อนข้างจะโอเพนกิจกรรมให้ลูกๆเลย
ก็เราว่า เราควรจะเปิดโอกาสให้เขาอะไรเงี้ยคือถ้าเรานึกย้อนไปตอนเด็กๆเราก็ไม่ได้โอกาสเราไม่ได้แน่นขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็ เราว่ามันก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะให้เขาได้นะก็คือแบบให้โอกาสเขาได้แบบ explore
นะหนึ่งสองสามสวยค่ะแม่ ไม่ต้องค่ะ ตรงนี้นะโอเคค่ะ
ตรงนี้นะคะ
ขอตรงนี้นะคะ
คุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะครับชมพู่ครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะ1 2 3